ท่านประธานที่เคารพผมนายทศพร เสรีรักษ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่พรรคเพื่อไทย เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาท่านประธานคงจำได้เราประชุมลับกันพอปิดประชุมผมก็ขับรถกลับไปถึงแพร่ประมาณตีหนึ่งตีสองน้ำก็เริ่มท่วมเข้าจังหวัดแพร่สูงพ้นตลิ่งเข้าตัวอำเภอเมืองเขตเทศบาลทุ่งกวาวป่าแมดนะฮะแล้วก็ในที่สุดก็ไหลไปทางเด่นชัยลองวังชิ้นก็ท่วมกันหมดนะฮะในภาพเราก็จะเห็นสะพานทุ่งแค้วนะฮะซึ่งเป็นสะพานเชื่อมระหว่าง ทุ่งแค้วหนองม่วงไข่กับตำบลหัวเมืองอำเภอสองเนี่ยขาดก็ฝากท่านประธานส่งต่อไปยังกรมทางหลวงชนบทนะฮะที่จะเร่งซ่อมสะพานโดยเร็วตอนนี้น้ำก็เริ่มลดลงแล้วนะฮะแต่ว่าปัญหาก็คือเลนที่ ติดเคลอะอยู่เต็มไปทุกบ้านนะฮะการทำความสะอาดเนี่ยน้ำประปาก็ยังไหลอย่างไม่ค่อยเพียงพอรถน้ำก็ไม่เพียงพอที่จะไปช่วย ให้อยากให้มหาดไทยช่วยระดมรถน้ำจากจังหวัดใกล้เคียงนะครับไปช่วยกันอย่างไรก็ตามก็ต้องขอบคุณองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลอบตอบจนะฮะที่มาช่วยกันไม่ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอชาวมหาดไทยนายกอบจนะครับทำกันอย่างเต็มที่ก็ลดความเสียหายได้พอสมควร แล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องมาแก้ปัญหาระยะยาวกันสักทีครับ ปีที่แล้วผมก็ลุกขึ้นพูดตรงนี้เนี่ยผ่านมายังไม่ถึง1ปีน้ำท่วมภาคเหนือเป็นครั้งที่2แม่น้ำยมมีลำน้ำย่อยที่ไหลลงแม่น้ำยมเนี่ย10กว่าสายนะครับควรจะสร้างอ่างขนาดเล็กสักทีแต่ไม่ใช่ว่าสร้างปีละอ่างนะฮะมันคงต้องสร้างเริ่มพร้อมๆกันทั้ง10กว่าอ่างเพื่อทำให้น้ำไหลลงสู่แม่น้ำยมน้อยลง อาจจะต้องทำการบายพาสน้ำจากแม่น้ำยมนะฮะไม่ให้ไหลมาตามแม่น้ำยมอย่างรุนแรงแล้วก็ไหลเข้าทั่วเมืองจะบายพาสออกไปทั้งสองข้างนะครับจากตรงฝายแม่ยมก็ได้ส่วนเรื่องต้นน้ำที่มาจากปงพะเยาเนี่ยก็ต้อง คุยกันอย่างจริงจังสักทีที่จะต้องทำยังไงให้มันเป็นป่าอยู่นะไม่ใช่กลายเป็นไร่ข้าวโพดไปหมดแล้วในที่สุดก็ปล่อยน้ำท่วมลงมาเสียหายพอหน้าที่เผาป่าก็ปล่อย PM 2.5 มาทำให้พวกเราเป็นมะเร็งกันก็ขอเรียกร้องให้ท่านประธานนะพิจารณานะในภายหลังเนี่ยผมจะยื่นญัตติเพื่อตั้งกรรมาธิการแก้ไขปัญหาลุ่มน้ำภาคเหนืออย่างจริงจังขอบพระคุณท่านประธานครับ